สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศวันนี้หมอจะพามาดูว่าไข่ที่เราเก็บได้จากคนไข้หลังจากเก็บแล้ว จะผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะนำไข่ที่ได้เนี่ยมาฉีดผสมกับสเปิร์มวันนี้หมอมี คุณติ๊กซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะครับประจำศูนย์ของเราจะมาอธิบายขั้นตอนว่าหลังจากที่ได้ไข่จากหมอแล้ว เขาต้องไปทำอะไร ก่อนที่จะเอาสเปิร์มไปผสมกับไข่ที่ได้ครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วนะคะ เราจะทำการตรวจหาไข่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ในตู้ควบคุมอุณหภูมิและสภาวะกรดด่างค่ะ เราจะนับจำนวนไข่ที่ได้ จากนั้นเราจะพักไข่เก็บไว้เป็นเวลา สอง ชั่วโมง ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอน denudation ค่ะ เพื่อลอกเปลือกของคิวมูลัสซึ่งเป็นส่วนของเซลล์พี่เลี้ยงออกจากไข่ก่อนจะทำการยิงอสุจิเข้าในไข่ค่ะ ขั้นตอนการ denudation เราจะใช้เอนไซม์ I C S I Cumulase นะคะ ในการย่อยคิวมูลัสชั้นนอกสุด ก่อนที่จะทำการลอกเอาเปลือกไข่ชั้นในออก ใส่ไข่ลงไปในน้ำยา I C S I Cumulase ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ค่ะ หลังจากที่เราใช้เอนไซม์ Cumulase ในการย่อยส่วนของคิวมูลัสชั้นนอกสุดออกแล้วนะคะ เราจะเห็นไข่ในลักษณะแบบนี้ จะเหลือแค่เปลือกไข่ชั้นในสุด จากนั้นเราก็จะใช้ไปเปตขนาดเล็กที่เหมาะสมทำการ denude ไข่ เยื่อชั้นในสุดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเยื่อชั้นในสุดหลุดออกหมด ก็จะเห็นส่วนของเปลือกไข่และไข่ ขั้นตอนนี้ต้องฝึกฝนเยอะๆนะคะ เพราะว่าถ้าทำการ denudation ไม่ดี จะทำให้ไข่แตกและเสียหายได้ค่ะ
ดังนั้นเราจะเห็นว่ากระบวนการ หลังจากที่ได้ไข่มา มาทำการเอาเซลล์พี่เลี้ยงไข่ออกเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญและต้องอาศัย ผู้ที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงและที่สำคัญต้องมีการควบคุมอุณหภูมิและแก๊สให้คงที่เพื่อจะได้คุณภาพไข่ที่ดีครับผม